สิ่งนั้นล่ะ ถ้าเป็นสิ่งนั้นล่ะก็ ถ่านไม้ มันมีคาร์บอนอยู่เยอะนี่นา อัญมณีที่ใช้คาร์บอนในการทำก็คือ เพชร ได้การละ ท่านแม่ของเราก็มีเพชรพลอยอยู่เช่นกัน แสดงว่าที่แห่งนี้อัญมณีต้องมีค่ามากแน่นอน ข้อสรุปของฉันก็ง่ายๆ หากไม่มีอัญมณีแล้ว ฉันก็แค่สร้างมันขึ้นมาได้หรือเปล่านะ กากากา ไอร่างกายทารกเฮงซวยเอ้ย ไร้ประโยชน์ชะมัด ใช้หัวของเราคิดหน่อยสิ ปริมาณมานาที่เรามีอยู่ตอนนี้ มันทำอะไรได้บ้างนะ โอ้ แบบนี้แหละ สุดยอดไปเลย ค่อยๆแบกตัวเองไปก็แล้วกัน ปกติฐานไม้มันไร้ประโยชน์สำหรับฉัน แต่ตอนนี้เราต้องการคาร์บอน มันก็เลยจำเป็น คิดจะสร้างเพชรจากฐานไม้ นายนี่มันอัจฉริยะจริงๆเลยนะ เอเรล ฮิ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  เดี๋ยวก่อน นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาชื่นชมตัวเองนะ มาหาวิธีทำเพชรในขณะที่ทุกๆคนกำลังหลับกันดีกว่า โอ้อา รวบรวมสมาธิ ควบรวมพลังงานความร้อนให้กลายเป็นมานา บีบอัดฐานไม้ด้วยการใช้พลังมานาให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ดุเดือดสุดๆ แต่ก็ถอยไม่ได้แล้วล่ะ เพราะยังไงเราก็ต้องตุนเอาไว้ใหม่อยู่ดี เราจะปล่อยให้พลังงานที่รวบรวมมาสูญเปล่าไม่ได้ บีบอัดมันเข้าไป บีบอัดมันเข้าไป เอาอีก เอาอีก บีบอัดมันเข้าไปอีก ในขั้นตอนนี้ <sighs> ต้องใช้ความพยายามในการเพิ่มแรงบีบอัดภายในอย่างมาก แต่เราผละออกตอนนี้ไม่ได้ เราต้องยึดมั่นเข้าไว้ อดทนหน่อยนะเอเรล ถ้าได้เห็นสิ่งนี้ท่านแม่จะต้องดีใจมากแน่ๆเลย ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะทำให้ท่านแม่ยิ้มเองครับ เพื่อท่านแม่ ฮ่า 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 เสร็จแล้วสินะ สำเร็จ ไม่สำคัญว่าวิธีการจะเป็นยังไง เฮ้ แต่ไอ้เจ้านี่ดูดีใช้ได้เลยนี่ เอาล่ะ ลองมาคิดวิธีดีๆดีกว่า ว่าจะมอบเพชรที่ทำขึ้นด้วยมือของเอเรลให้เป็นธรรมชาติที่สุดต้องทำยังไง เช้าวันต่อมา ณ คฤหาสน์นางสนม อรุณสวัสดิ์เพคะ องค์ชาย เอ๊ะ องค์ชาย โอ้ ลงมาได้ยังไงกันคะเนี่ย พี่เลี้ยงหวัดดีฮะ เรามั่นใจแล้วนะ ว่าพระองค์ไม่น่าจะออกจากเปลเองได้นี่นา ทรงอยู่บนพื้นเย็นๆนี้ทั้งคืนเลยเหรอเพคะ แล้วทำไมถึงมีเขม่าอยู่ที่หน้าพระองค์เหรอเพคะ พอมองดูรอบๆแล้ว ดูเหมือนว่าจะเกิดเรื่องที่เตาผิงสินะคะ แล้วก็พรมด้วย ดูเหมือนว่าองค์ชายจะเล่นสนุกอยู่คนเดียวทั้งคืนแง่เลย โอ้ถึงแม้ว่าที่แห่งนี้จะเก่าแล้ว แต่พื้นมันเป็นแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ ฮ่า ตอนนี้คงให้องค์ชายเล่นบนพื้นไม่ได้อีกแล้ว ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับพี่เลี้ยง เพราะสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่ องค์ชายแอเรลของคุณเป็นคนทำเองครับ ตายแล้ว ข้างในปากองค์ชาย พระองค์ไม่ควรนำของเข้าปากนะเพคะ เอาล่ะ ปล่อยมือได้แล้วเพคะ โอ้เต้นเต้นนี่มัน อย่าบอกนะว่า เพชรเหรอ องค์ชายไปหามันเจอได้ยังไงคะเนี่ย เอา ไม่มีทางนะ องค์ชายไปหามันบนพื้นอย่างนั้นเหรอเพคะ คลังสมบัติของที่นี่ เราก็เป็นคนจัดการ แต่ก็ไม่มีอะไรหายไปนี่นา และอันนี้ก็เป็นเพชรที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์ด้วย ดูเหมือนว่าพระองค์จะมอบมัน เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้สินะเพคะ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบพระทัยมากเพคะ องค์ชาย ท่านแม่ของเราจะดีใจไหมนะ หลังจากนั้นขบวนรถม้าก็เคลื่อนมายังปราสาทอีกครั้ง ตลอดฤดูหนาวนี้ พวกเราไม่ต้องกังวลทั้งเรื่องของอาหารและเรื่องของฟืนอีกแล้ว โกดังที่เคยว่างเปล่าก็ถูกแทนที่ด้วยของมากมาย นั่นก็เป็นเพราะว่าเพชรของเอเรลถูกประมูลในราคาที่สูงที่สุดยังไงล่ะ จากนี้ไปพวกเราคงไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารไปอีกสัก5 ปีเลยล่ะ แต่จะไม่เป็นไรจริงๆหรอ ถ้าอัญมณีชิ้นนั้นมีเจ้าของขึ้นมาล่ะ เรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ปราสาทแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมา100 ปีแล้วเพคะ จนกระทั่งท่านหญิงเลวานาเข้ามาอยู่เพคะ แบบนั้นเองเหรอ บางทีพระเจ้าอาจจะทรงโปรดปรานองค์ชายก็ได้นะเพคะ เรื่องนั้นเราไม่รู้หรอก แต่เราดีใจมากจริงๆ ท่านแม่ครับ แค่รอจนกว่าผมจะโตขึ้น เมื่อวันนั้นมาถึง ผมสัญญาเลยว่า ผมจะไม่ให้ท่านแม่ไปเจอความลำบากใดๆเลย แน่นอนครับ แอเรล ลูกรักของแม่กา ผมจะแสดงให้เจ้ากษัตริย์นั่นเห็นถึงการมีตัวตนอยู่ของเอเรลคนนี้เองครับ ฤดูหนาวที่เตาผิงมีไฟลุกโชนอันอบอุ่น การเงินในปราสาทมีความเสถียรภาพและความเปลี่ยนแปลงปรากฏขึ้นให้เห็นทั่วทุกหนแห่ง นี่มันมากเกินไปสำหรับฉันที่จะกินคนเดียวนะ แล้วคนอื่นในปราสาทล่ะ จะกินอะไร ตอนนี้โปรดอย่ากังวลถึงเรื่องนั้นเลยเพคะ เชน่า ดีใจจังเลยที่ได้เจอเธออีกครั้ง ต้องขอบคุณท่านหญิงเลวานาเลย สาวใช้ที่ถูกเลิกจ้างไป ก็ได้กลับมาทำงานเหมือนเคย และการดูแลปฏิบัติต่อข้ารับใช้ก็ดีขึ้นกว่าเก่า และแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ ใบหน้าที่เศร้าหมองของท่านแม่ก็เริ่มจะหายไปแล้วล่ะ ท้ายที่สุดแล้ว ท่านแม่จะสวยที่สุดก็เวลายิ้มนี่แหละ ในฤดูหนาวปีนี้คลื่นความหนาวเย็นสูงที่สุดเป็นสถิติ แต่กลับรู้สึกว่าอบอุ่นกว่าทุกๆวัน 1 ปีต่อมา ฉันว่าตัวนี้สวยมากเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ดี ท่านหญิงมีความเห็นอย่างไรบ้างเพคะ มันก็สวยเหมือนกันนะ แต่ว่าแล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ ลองใส่อะไรที่ดูมีสีสันกว่านี้ดีไหมนะ ทำไมวันนี้ทุกคนถึงเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย จู่ๆก็มาวุ่นวายเรื่องชุดของเราไม่หยุดเลย เราอยากจะพักสักหน่อย ในฐานะองค์ชาย ลองใช้ยศถาบรรดาศักดิ์ในฐานะองค์ชายดีไหมนะ ดูเหมือนว่าองค์ชายจะทรงง่วงนอนแล้วนะเพคะ ในที่สุดเราก็ได้พักผ่อนสักที ตอนนี้องค์ชายจะได้การยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเป็นสมาชิกของราชวงศ์แล้วสินะเพคะ ฮะ ยอมรับเหรอ ขอบคุณพระเจ้า ฉันดีใจมากจริงๆ ที่เขาเติบโตมาโดยที่ไม่ได้เป็นอะไรเลย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่เจ้าชายในนาม แต่เขาก็มีสายเลือดของราชวงศ์ พระองค์คงไม่ถึงขั้นไม่สนพระทัยในวันเกิดของเขาหรอก ฉันไม่คิดว่าฝ่าบาทจะทรงเมินเฉยหรอกค่ะ แค่อาจจะรอเวลาที่เหมาะสม สิ่งร้ายๆมักจะเกิดขึ้นกับทารกแรกเกิดนี่คะ อย่างนั้นเหรอ วันเกิดเรานี่เอง มันอาจจะไม่ใช่งานเลี้ยงที่ทุกคนยินดีสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็มีประกาศอย่างเป็นทางการว่าเอเรลเป็นสายเลือดของราชวงศ์แล้ว ฉันดีใจจริงๆที่ราชบัญญัติของเออร์เนเซลยังมีผลกับเอเรลอยู่ นั่นคงจะเป็นเหตุผลที่ท่านแม่ดูตื่นเต้นกว่าปกติสินะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นงานเลี้ยงของขุนนางแล้วก็ ขุนนางกับราชวงศ์อื่นๆ ก็คงจะรวมตัวกันสินะ โอ้ คิดออกแล้ว ในที่สุดเราก็จะได้พบกับกษัตริย์แล้วสินะ ฮิฮิ คอยดูได้เลย ว้าว อลังการงานสร้างชะมัด นี่พวกเขาต้องเสียเงินไปมากเท่าไหร่กันเนี่ย ดูระดับงานเลี้ยงกับชุดเดรสสุดตระการตานั่นสิ อ้าว โอ้ เราก็รู้ซึ้งถึงความหรูหราแล้ว เอเรลลูกตื่นเต้นเหรอจ๊ะ ฮะ นี่ถือเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเราเลยนะ พอมาคิดดูแล้วดูเหมือนนี่จะเป็นงานครั้งแรกที่องค์ชายจะเห็นคนมากมายขนาดนี้สินะเพคะ เป็นแบบนั้นเองเหรอจ๊ะเอเรล วันนี้ลูกคือตัวเอกของงานนะจ๊ะ เฮ้เฮ้ หืม นั่นและก็นั่น คนพวกนั้นกำลังนินทาท่านแม่ของเราสินะ เฮ้อ ช่างเถอะ สิ่งที่เราสนใจที่สุดในตอนนี้ก็คือกษัตริย์แห่งอาณาจักรเออร์เนเซีย ทีโอเรล เทอร์เนเซีย คนที่เป็นพ่อของเรา หน่อยแน่ ขอดูหน้าคนที่ไม่เคยโผล่มาหาฉันตั้งแต่เกิดหน่อยสิ เขาไม่สนด้วยซ้ำว่าพวกเราใช้ชีวิตยังไง เราต้องใช้โอกาสนี้ยืนยันการมีตัวตนของเราต่อหน้ากษัตริย์ การปรากฏตัวของพวกเขาถือเป็นสัญญาณของการเริ่มงานเลี้ยง ราชวงศ์แห่งเออร์เนเซีย คนพวกนั้นก็คือ ราชินีกับลูกๆของเธอสินะ แรงกดดันแบบนั้น เธอคือราชินีอย่างแน่นอน ถ้างั้นเด็กๆที่อยู่ข้างๆล่ะ คงจะเป็นพี่น้องของเราสินะ โอ้ โดดเด่นขนาดนั้น คงจะเป็นองค์ชายคนโตสินะ กับเด็กผู้หญิงที่ดูเหมือนจะมีโรคประจำตัวเล็กๆน้อยๆของเขา และน้องๆของเธอ ยังไงก็เถอะ เราจะจับตามองแต่ละคนให้ดี อะไรเนี่ย ไม่มีใครทักทายท่านแม่ของเราเลย น้อย กากากา เอเรล ตกใจเสียงดังเหรอจ๊ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาลำบาก แต่เอเรลลูกอดทนหน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณนะครับ ถึงแม้ว่าท่านแม่จะเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด แต่เธอก็ยังทำให้เราหัวเราะได้ ทันทีที่เห็นองค์ราชินีเสด็จ ที่แห่งนี้ก็สดใสขึ้นมาเลยเนอะ พระองค์ทรงสง่างามจริงๆ หือ การแสดงออกของท่านแม่ เธอดูปกติดีจนกระทั่งเมื่อกี้นี้ อะไรนะ่ะ องค์ราชาเสด็จเข้าร่วมงาน พลังงานล้นเหลือนี่มันคืออะไรกัน ออร่าที่แสดงออกมาทำให้เหล่าขุนนางต่างนิ่งสนิท แรงกดดันที่มาจากเขาไม่แปลกเลยที่ทุกคนจะกลัว ถ้าเราเดาถูกแล้วก็พลังของเขาน่าจะอยู่ระดับมาสเตอร์ขั้นสูง อ๋อ เขามองมาทางนี้แล้ว นั่นเขามองเราหรือว่ามองท่านแม่ของเรากันนะ ถ้าหากจะเป็นบางสิ่งที่เราคนที่เกิดเป็นร้อยร้อยรอบก็ไม่อาจเข้าใจได้ สิ่งนั้นก็คงเป็นการอ่านความคิดของอีกฝ่ายสินะ ลำดับของงานเลี้ยงจะเริ่มต้นด้วยของขวัญและคำทักทายจากขุนนางระดับล่าง ยินดีที่ได้พบนะคะ องค์ชายเอเรล ถือเป็นเกียรติอย่างหาที่สุดมิได้เพคะ หากจะหาสิ่งที่เหมือนกันระหว่างพวกเขากับขุนนางระดับสูง การได้พบกับองค์ชายเอเรลเช่นนี้ช่างเป็นเกียรติอย่างยิ่งเพคะ สิ่งที่พวกเขาเหมือนกันก็คือ การที่พวกเขาดูหมิ่นเรากับท่านแม่อย่างโจ่งแจ้งและชัดเจน ว้าว้าวอ้าบุดาบุดา ไอ้คนหยาบคายเอ้ยดายา เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าพวกงี่เง่า กล้าดียังไงมาดูหมิ่นฉันกับท่านแม่แบบนี้ ไม่ว่าหน้าไหนๆก็เหมือนกันหมด เราควรฉีกแก้วหูของพวกนั้นให้เป็นเสี่ยงๆด้วยเสียงร้องไห้อันทรงพลัง โอ้เอเรลของแม่อดใจรอหน่อยนะ เดี๋ยวแม่ป้อนนมให้นะ ถ้าเราทำแบบนี้ท่านแม่ก็จะเดือดร้อนด้วยใช่ไหมนะ คอยดูท่าทีไปก่อนก็แล้วกัน ยังไงก็เป็นการเสแสร้งอยู่แล้ว คงไม่ต้องสนใจพวกเขาหรอก ฮ่า มาไม่จบไม่สิ้นกันสักที ขอนอนสักหน่อย อึ อะ อะไรเนี่ย มาหยิกแก้มฉันทำไมเนี่ย เด็กผู้หญิงคนนี้ ตัวเล็กจังเลย คงจะเป็นสนมคนอื่นๆ และก็ลูกๆของพวกเธอสินะ เธอยังอยู่ในวัยที่ไม่รู้จักเกี่ยวกับพวกอำนาจนู่นนี่นั่น อดทนเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน ขอแสดงความยินดีในวันครบรอบวันประสูตินะเพคะองค์ชาย ขอบคุณที่อุตส่าห์มาถึงที่นี่นะ ขอให้มีความสุขกับงานเลี้ยง เมินท่านแม่งั้นเหรอ หมดเวลางานเลี้ยงแล้ว ช่วงเวลาอันโหดร้ายของเราและท่านแม่ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ลีวานา ท่านเอเลีย ปลอดภัยดีสินะคะ โชคดีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะเขาทำหน้าที่ในฐานะองค์รัชทายาทได้ดี เฮ้อ ขอดูหน่อยสิ ว่าเธอจะโอ้อวดลูกชายของเธอยังไง แต่สมกับเป็นราชินี ช่างมีทักษะที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เอเรลดูเหมือนเธอมากเลยนะ ลิวานา น่าชังจริงๆ เราไม่ตกหลุมพรางหรอกนะป้า ถึงสีหน้าจะดูยิ้มแย้ม แต่ใจจริงเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเหอะ ถ้าสนใจเรากับแม่จริง ตำหนักนางสนมคงไม่มีปัญหาหรอก ขาดแคลนฟืนจนต้องให้ทหารยามไปเป็นแรงงาน ไหนจะสาวใช้ที่ต้องใช้เศษผ้ามาทำเสื้อให้ฉันอีก ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีกับเอเรลนะ ขอบพระคุณมากค่ะ ท่านเอเลีย <laughs> ไม่ได้เจอกันสักพักเลย ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม หม่อมฉันมีช่วงเวลาที่สุขสบายดีเพคะ ขอบพระทัยฝ่าบาทที่ทรงเป็นห่วง บู บู ไม่มีปัญหาเหรอ มีสิโว้ย ปัญหาน่ะ มีเยอะเลยล่ะ เอาเงินมาเดี๋ยวนี้นะ ค่าใช้จ่ายตั้งเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ เฮีย เฮีย เอามาเลยนะ แอเรลลูก ใจเย็นๆหน่อยสิจ๊ะ ค่ะ ไหนลองส่งมาให้ฉันดูสิ ไม่ร้องไห้สินะ ปกติแล้วเด็กๆเมื่อเห็นฉันก็พากันร้องไห้กันใหญ่เลย จริงอะ งั้นผม ก็จะยิ้มให้ก็แล้วกันนะครับ คนที่ไม่ใจละลายกับรอยยิ้มของลูกชายตัวเองไม่เหมาะการเป็นพ่อคนหรอกนะ ช่างเป็นเด็กที่แปลกเสียจริง เซอร์วิสอีกหน่อยดีไหมนะ ฮ่าฮ่ากา อากา อูอูโบบา อยากให้ฉันปล่อยเธอลงอย่างนั้นเหรอ อา อา อาฮึบ เอเรลยังเดินไม่ได้นะเพคะ อย่างนั้นเหรอ นี่เป็นเพียงวันเกิดครบรอบ1 ปีของเขานะเพคะ อาฮึบ อา อา ดูซะให้เต็มตา ตัวขโมยซีนแห่งงานเลี้ยงมาแล้ว ท่านหญิง องค์ชายกำลังเดินก้าวแรกของพระองค์แล้วค่ะ เอเรล อยากแสดงสิ่งนี้ให้ฉันเห็นอย่างนั้นเหรอ อีกสักนิดก็แล้วกัน ว่าผมน่ะแตกต่างจากลูกคนอื่นๆของท่าน ที่นี่มีสายตาจับจ้องอยู่มาก เหมาะที่จะเป็นสถานที่สำหรับการจัดแสดงเลย ดูให้ดีซะ นี่แหละองค์ชายแอเรล โอะ อะไร เอ๊ะ แอเรล ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเรามีแผน เมื่อทุกคนประหลาดใจกับการเดินได้ขององค์ชายวัยเพียง1 ขวบ พวกเขาอาจจะไม่เอะใจ มันเป็นการคำนวณที่สมบูรณ์แบบอีกแค่5 ก้าว การแสดงที่ตัวเราผิดพลาดได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตอนนี้แหละ เวลาพอเหมาะพอเจาะพอดี ดีละ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ยังไงเราก็เป็นทารกอยู่นี่นา ควรร้องไห้ให้นานกว่านี้ดีไหมนะ ฮ่า ฮ่า ไหนดูสิ ลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่า แอเรล ตัวเปื้อนไวน์จนโชกเลย โชคยังดีที่ดูเหมือนว่าจะไม่บาดเจ็บ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อยเถอะ ฝ่าบาท ส่งองค์ชายมาให้หม่อมฉันเถอะเพคะ ไม่เป็นไร เอ๊ะ เสื้อข้างในขององค์ชาย ไม่จริงนะ เมื่อเช้ามันยังดูดีเลยไม่ใช่หรอ ตายแล้ว ดูเสื้อข้างในขององค์ชายสิ สภาพดูไม่ได้เลย นั่นไม่สมกับฐานะองค์ชายเลยนะ พระองค์คงต้องมีชีวิตที่ลำบากมากเป็นแน่ ทุกคนเงียบ นี่ ปกติแล้วองค์ชายมีชีวิตแบบไหนกัน สวย เขาติดกับแล้ว เมื่อเช้านี้ ในตอนที่พี่เลี้ยงเตรียมชุดให้เราก่อนจะออกไปข้างนอก เราเสียดสีมานาในร่างกายให้มันสูงขึ้น จนทำให้เสื้อขาดลุ่ย ผ้านั้นบอบบางเสียจนมือน้อยๆของเด็กทารกยังฉีกให้ขาดได้ ฉันก็เลยถูเป็นขุยๆให้พอเป็นพิธี ความจริงที่น่าสะอิดสะเอียนภายใต้งานเลี้ยงอันโอ่อ่าแห่งนี้ ราวกับเสื้อผ้าอันตระการตาที่ฉันสวมอยู่เป็นเพียงของตกแต่งสำหรับวันเกิดเพียงเท่านั้น เอเรล ฉันขอถามหน่อยสิว่ามันเรื่องอะไรกัน นี่มันไม่ได้ใกล้เคียงกับมาตรฐานของราชวงศ์เลยด้วยซ้ำ เรื่องนั้น ไม่สิ นี่ไม่ใช่โครงการที่ฉันจะต้องถามกับเธอ เจเนเฟล พะยะค่ะ ฝ่าบาท งบประมาณที่จัดสรรให้สนมแต่ละวังให้เท่าไหร่ ฉันบอกไว้ชัดเจนแล้วไม่ใช่หรอ พระองค์ทรงแจกจ่ายให้อย่างยุติธรรมพะยะค่ะ ส่วนด้านงบประมาณก็ตามที่พระองค์ทราบเลยพะยะค่ะ ยุติธรรมงั้นเหรอ สิ่งนี้มันยุติธรรมสำหรับนายงั้นเหรอ จงไปนำเอารายละเอียดงบประมาณมาเดี๋ยวนี้ จู่ๆวันเกิดของเราก็กลายมาเป็นโอกาสที่จะรู้ว่าพ่อของเราเป็นคนแบบไหน ฝ่าบาทนี่เป็นความผิดของหม่อมฉันเองเพคะ ลูกรักของแม่ ท่านแม่ พี่เลี้ยง ขอโทษนะครับ ช่วยทนอีกสักหน่อยนะ เพราะนี่คือผลประโยชน์ของเรา นี่ขอรับ หืม นี่มันช่างน่าขันเสียจริง ดูจากความโกรธแล้ว แสดงว่าพระราชาไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยสินะ แล้วใครอยู่เบื้องหลังล่ะ ราชินี เธอรู้เห็นเรื่องนี้ใช่หรือไม่ หรือจะบอกว่าเธอไม่รู้ หม่อมฉันขอถามสิ่งที่ถูกเขียนไว้ได้หรือเปล่าเพคะ มีการกระจายงบประมาณที่ขาดความเป็นธรรม และมันยังมีการรั่วไหลไปในที่ที่ไม่ถูกต้องอีก เอ๊ะ ไม่จริงนะ ไม่ทราบเรื่องนี้เลยเหรอ เธอเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างเกี่ยวกับปราสาทนางสนมไม่ใช่หรือไงกัน เสด็จพ่อ ทั้งหมดนี้จะต้องเป็นฝีมือของคนชั่วแน่พะยะค่ะ เสด็จแม่ไม่มีทาง หมายความว่าอย่างนั้นแน่เพคะ แล้วมันหมายความว่ายังไง หมายความว่าเธอมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ แต่เธอไม่ได้ทำอย่างนั้นเหรอ จากการละเลยการจัดการที่เหมาะสม น้องชายของแกต้องทนอดอยากและสวมเสื้อผ้าเก่าๆอยู่แบบนั้น นี่ถือว่าโชคดีหรือเปล่านะ ที่เราสัมผัสความมุ่งร้ายของราชินีไม่ได้ เป็นเพราะคาริสมาองค์ราชาบังอยู่สินะ แกพยายามจะบอกว่าเธอไม่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งใดเลยสินะ ราชินีช่างเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังยิ่งนัก ฝ่าบาท นั่นไม่ใช่ความผิดของท่านเอเลียนะคะ มันเป็นเพราะหม่อมฉันเอง เพราะหม่อมฉันไม่มีคุณสมบัติ คุณสมบัติอะไร เธอให้กำเนิดเด็กที่มีสายเลือดของฉัน เท่านี้ก็เพียงพอที่จะมีคุณสมบัติเป็นสมาชิกของราชวงศ์แล้ว แต่ว่าหม่อมฉันจงภูมิใจในตัวเองเถอะ เธอเองก็เป็นหนึ่งในราชวงศ์เหมือนกัน ชิ ไปตรวจสอบให้แน่ชัดว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แล้วมารายงานฉัน อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งที่สองล่ะ เพคะ หม่อมฉันจะไม่สร้างปัญหาให้ฝ่าบาทอีกแน่นอนเพคะ หากเกิดเรื่องเช่นนี้อีกครั้งแล้วก็ ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องของเธอเอง หม่อมฉันจะตรวจสอบอย่างเด็ดขาดว่าใครเป็นผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ และจะลงโทษพวกเขาอย่างเด็ดขาดแน่นอนเพคะ ทั้งหมดนี้เกิดจากเรื่องเล็กน้อยพวกนั้น ลิวานา ฉันขอโทษนะ ถ้าเธอมาปรึกษากับฉัน เรื่องทุกอย่างก็อะไร อย่ามาตลกไปหน่อยเลย ไม่มีใครตกหลุมพรางงี่เง่านั่นหรอก ท่านเอเลีย ท่านไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกเพคะ ท่านแม่ อย่างน้อยก็น่าจะตบเธอสักครั้ง ไม่มีทางหรอกที่องค์ราชินีจะไม่รู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรก นั่นน่ะ ปลอมสุดๆเลยนะ เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกเป็นอันขาด ฮึ เป็นแววตาที่ไร้ความจริงใจแบบสุดๆ ชิ เหมือนกับแววตาของคนพวกนั้น มีคนเกี่ยวพันกับเรื่องนี้กี่คนกันนะ และแล้วงานเลี้ยงวันเกิดที่มีหลายอรรถรสเกิดขึ้นก็ได้จบลง หลังจากนั้นงบประมาณก็ถูกแก้ไขโดยทันที ไม่นานก็จับตัวผู้บงการได้ และได้รับการตัดสินคดี เขาได้พบจุดจบที่น่าสังเวชโดยการประหารชีวิต ณ พระราชวังของนางสนม หลังจากสอบสวน ผู้ต้องหาก็รับสารภาพเลยนะ โอ้พระเจ้า แล้วพวกเขาเอาเงินจำนวนมหาศาลนั่นไปทำอะไรกันน่ะ ดีนะ ที่อย่างน้อยตอนนี้ทุกอย่างก็คลี่คลายแล้ว หมอนั่นคงไม่ไร้เดียงสาหรอก เขาแค่บอกไม่หมดเท่านั้นแหละ เพราะมันดูจับง่ายเกินไป หลังจากดำเนินการ ทุกๆอย่างก็ดูเงียบลง อย่างที่คิดไว้เลย เธอไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ต่อกรง่ายเลยจริงๆ รอก่อนเถอะ ถ้าเอเรียลผู้นี้โตขึ้นเมื่อไหร่จะขยี้ให้เป็นผุยผงเลยคอยดู ก่อนอื่นก็ต้องกินก่อน เชน่าไปเช็คดูองค์ชายหน่อยสิ ค่ะ องค์ชายหิวเหรอเพคะ กินเยอะๆนะเพคะ หม่อมฉันทำมาเพื่อพระองค์เลย ตอนนี้เราควรโฟกัสอยู่ในฐานะเด็กทารก แล้วก็การกินอาหารอร่อยๆดีกว่า ชีวิตที่เอาแต่กินกับเล่นทั้งวัน ฟังดูน่าตื่นเต้นตลอดเลย อิ่มแล้วนอนพักสักงีบดีไหมนะ อะไรน่ะ ทำไมข้างนอกเสียงดังจัง นั่นไม่ใช่รถม้าของท่านแม่นี่นา ทหารคุ้มกัน ใครมากันนะ มีคนกำลังมา ประมาณ4คนเหรอ ไม่สิ 3คน หนึ่งในนั้นคือท่านแม่ อีกคนดูเป็นผู้ใหญ่ ส่วนอีกคนแรงก้าวเท้าดูเบานิดหน่อย น่าจะเป็นเด็ก เราต้องปลุกพี่เลี้ยง ถ้าเราตะโกนตอนนี้ พวกเขาต้องเห็นแน่ๆ พี่เลี้ยง เอ๊ะ